เราก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับปืนพกซีซั่น2ถุยไม่ใช่ part 2กับเกม Call of Duty Mobile เช่นเคยนะครับ
เนี่ยภาพคุ้นๆไหม
ภาพคุ้นๆเลยเหมือนคลิปเมื่อกี้เลยแต่แค่ตัดแบ่งครึ่ง
เออ เออใช่คุ้นๆเนาะแบบเออตอนจบเป็นยังไงตอนมาก็เป็นอย่างนั้นเลยโอ้
ใช่ใช่เป็นอย่างนั้นแหละ
คุ้นๆเนาะ
อ่ะเราไปปืนต่อไปกันเลย ปืนต่อไปปืนอะไร เชี่ยปืนลูกซอง
ลูกพกลูกซองอ่ะลูกพองจะเป็นลูกคองจริงเหรอวะ
ฮะ
ลูกซองจิ๋ว
ลูกซองแฝดลูกซองแตด แต่ลูกซองจำได้ว่ามัน ต้องใช้อีกปุ่มหนึ่ง
เหรอ ไม่เคยใช้อ่ะเพราะยังไม่ปลดล็อก
จำได้ว่าลูกซองมันต้องใช้ปุ่มนี้ โอ้มันมีอีกกิจกรรมด้วย เป็นยึดธงเหรอ จะเล่นอีกกิจกรรมไหมหรือว่า จะเล่นกิจกรรมเดิม
นั่น ทุกคนจะได้ไม่เบื่อกัน
แล้วก็มี6คนด้วย คืออะไรเดี๋ยวค่อยว่ากัน นี่ไปยึดธงกันเถอะ เฮ้ยไม่กดวะ
เอ้ยก็เหมือนรีบหรือไงเราก็รอแป๊บนึงโอ้โห
โอ้โห
ก็รีบรอเนาะ
ร้อนใช่ตอนนี้ร้อนมาก
ตอนนี้ร้อนสุดๆ ไฟดับ
เหมือนว่าบ้านผมจะไฟดับนะครับ
<laughs> ค่อนข้างร้อนเอาเรื่อง ไม่ใช่ร้อนแค่ตัวแต่ร้อนหัวด้วย
หัวร้อนตั้งแต่เกมที่แล้วแล้ว
<laughs>
อุ้ยทำไมตัวมันไม่โหลด ผมว่าผมโหลดทรัพยากรหมดแล้วนะ
ปกป้องธงเหรออุ้ยอันนี้น่าสนใจมาก แย่งธง
วิ่ง แย่งถง
อยู่เคยเล่นปะ
เคย
ไม่เคยเล่นมาเกิดไม่ทัน
มึงจะว่ากูแก่อย่างนั้นเหรอ
<laughs>
ฮะ
ถ้าเกิดไม่ทันอ่ะโทษที
อุ้ย
ไม่เห็นตัวใครเลย
ตัวมันฟ้า
<laughs> นี่ปืนพกลุงมาอีกแล้วนะปืนพกลุง
นี่ลูกซองแตดอ้าวไม่ทันอ่ะกันเอาใหม่นี่ลูกซองแตด
ว้าลูกซองแต่
สีม่วงด้วยม่วงหรอย เอาไปไม่รอกันเลย
อ๋อเราต้องไปแย่งใช่ไหม
ใช่แล้วก็เฝ้าของเราด้วย
เอาเหรอ เล่นไม่เป็นอ่ะ แย่งแล้วเอาไปไหน
เอาไปธงเราไง ไม่ต้องเล็งใช่ไหมเนี่ยหรือต้องเล็งโอ้เล็งได้นี่หว่า อ่ะแย่งธงไปแล้วเหรอ
ใช่ แย่งอย่างเงียบ
ลูกซองอัดตูด
ๆเอาแล้วธงเราอยู่ไหน
ชี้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 
อุ้ยไกลขัด
เขี้ยมึกหมด ไกลขาดเลยตอนเย็นวะ
ไกลหลงเวลาโอ้ได้แล้วหนึ่งธง
เขี้ยยิงยากกว่าลูกซองอ่ะ
จ้า
กูยิงไม่โดนเอือ ยิงยากสัตว์ลูกซอง
พี่ดิวไม่ติดสามอันดับแรกแน่
<laughs> น่าจะเป็นอย่างนั้น
ดูจากทรง
เออ ยิงยากอ่ะลูกสอง แล้วมีแค่สองนัดไงประเด็นเลยล่ะ
<laughs> เฮ้ยเฮ้ยมีคนยื้อธงเรามีคนเอาธงเราไป
แล้วธงเรามันอยู่ไหนเนี่ย กูหาธงไม่เจอ ธงกูอยู่ใส ไปนู่นแล้ว
ไปนู่นแล้ว ไม่เป็นไรเราก็ยึดมาได้เหมือนกันอ้าว มันต้องเอาธงเราคืนมาก่อน
เนี่ย ยิงนัดเดียวไม่ตายด้วย
ตายยังอ่ะมันตายยังอยู่ไหนอ่ะ
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค
เอื้อ
ใครยิงตูด เย่
อีซอมบี้
<coughs> I love you หรือเปล่า
แหวะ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  อีขนลุกเลย
<laughs> วิหมากัดตัวใครโดนหมากัดตูด
เชี่ยศัตรู จ้าเอ๋
อาจจะอีตัวเอง
จ้าเอ
เอ๋้ยคน
ตัวเอง เออ
ยิงอะไรไม่โดนเลยครับ
เออหลังหัก
ยิงอะไรไม่โดนเลยโอ
หลัง้หักไปสินี่เป็นไง
ยมีฟื้นฟู
เฮ้ยเราโดนแย่งไปแล้ว แล้วธงกูอยู่ไหนวะอยากรู้ว่ะ โคตรอยากรู้เลยธงกูเนี่ย
ไม่อยู่นั่นแหละ
มันอยู่บนตึกอะ
อยู่ตรงพื้นนั่นแหละ
มันกระโดดลงไปแล้วอ่ะเอ้ยเหี้ยอยู่บนตึกกูโดดลงมาเลยเนี่ย
อ้าว
มันจู๊เก่งยังวะ
เพราะว่าไอเนี้ยมันเซียนเว้ย
ทำเซียนเหมือนเรียนมา
มันเห็นว่าเราจะชนะแล้วไง ตายยัง
ยังไม่ตายเพราะกูยิงนัดเดียวมันไม่ตาย ตายไปซะฮ่าฮ่าใครมันยิงอะไรวะ
ปล่อยระเบิดไง ขจัดขัดขวาง จะได้ MVP ชัวร์ป่ะ
จ้ะมันก็คงต้องได้แหละแหมยิงได้ขนาดนี้
<laughs> อ้าว
สามธงโอ้มีอีกตาหนึ่ง
ยังไม่ชนะอีกเหรอ โถ่เอ้ย ปืนพกลุงหันมามองสิ
ลูกซองม่วงอ่ะ
ไม่เห็นอ่ะดิโทษที
ลูกซองแตดด้วย
ไม่เห็นอ่ะ
ตาฟอร์ดอ่ะ
เออลาบอสี เฮ้ยมาทำไมวะ
มาทำไมไม่อายบ้านน่าเอากูยิงใครวะเนี่ย
มีคนแน่ๆไม่ใช่แย่เนี่ย
โอ้ยอยู่ไหนวะ
อาธงมันอยู่ไหนอะ
นั่นสิกูบอกเลยกูจำไม่ได้แล้วธงตัวเองอยู่ไหน เออ ไม่ตายแล้ว
ตายมีนับ 3 2 1ด้วยว่ะ
ฮะเออ
ตายมีนับ3 2 1แล้วก็คือตาย
เฮียเฮียเฮีย อืม แล้วธงมันอยู่ไหน อยู่นี่เหรออ๋อเจอแล้ว กูไปละ
ไปไหนอะ
เอาธงไปเก็บมาดิ
อ๋อเหรอ
เงี้ยว อุ้ยใครยิง
ใครยิงตูด
ใครยิง
อย่ามายิงนะ
ใครยิงไล่ตูดกู
อย่ามายิงนะ เอ้ย
ดึบอะดึบดึบ
คนมันเยอะจังวะ
อะดึบ แห่เสร็จกูละ
อุ้ยได้แล้ว ได้ฟื้นฟูมาว่ะโอ้ยมันจะมียาฟื้นฟูตกด้วยอ่ะ
มีตกด้วยเหรอ
อืมก็ได้มา2
ตรงไหนวะ
รอบแล้ว
ต้องได้มาจากตรงไหนวะ
ต้องศพเพื่อน
ปิ้ว
โอ้ยวิดีวางระเบิดไว้เลยเหรอ
เพื่อคนมาหยิบ
มันก็จะแตก
อะไรอะ อะไรสีทองอะอุ้ยโอ้ยกระสุน
อะไร อ๋อมีกระสุนกับพื้นฟูอุ้ยก็แจ๋วนะเนี่ยหมดเนี่ยไม่
ใครแย่งกูยิงวะ
ใช่เตยเตยเพิ่งยิงเมื่อกี้
<laughs> กูเล็งตั้งนาน
อ๋อยิงคนตายจะได้ฟื้นฟูว่ะใช่ไหมวะ อ๋อมาสุ่ม
มันสุ่ม กู
ทองอยู่ไหนวะ
ได้กระสุน
ทองมันอยู่ไหน
อยู่นี่ไงปิ้ว
เอาอยู่พี่ดิวเหรอ
ไม่ใช่เพื่อนเอาไปแล้วไปเลยเพื่อน
วีวี วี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 
เอื้อ จบไหม
จบเถอะ จบไหม จบยัง
ฮ่าฮ่าฮ่าหลังหักไปสิสวย
เย้ชนะแล้วให้รู้ซะบ้างว่าไผ่เป็นไผ่
โอ้โห MVP ว่ะ
ก็ไม่ได้อยากจะขิงเท่าไหร่แต่ว่าก็คนมันเก่ง
หน้าตาไม่น่าได้ MVP นั่นเหรอขิงข่าตะไคร้ทีนะมึง
มันก็อยู่ที่ฝีมือเนาะ
ต้มแกงกันนะมึง
อร่อยเลยอะ
อร่อยเฉย
แซ่บเลยอะ
เชี่ยได้ที่สองเฉยเลย ลูกสองโง่ๆเนี่ยนะ
เพื่อนเรากาก
อ่ะไปปืนพกอันต่อไป
จะหมดยัง
ปืนอะไร ยัง เหลือประมาณ4กระบอก 4-5 กระบอก เชี่ยหน้าไม้ว่ะ
โหหน้าไม้พี่ตายแน่
<laughs>
เล่นโคตรยากอ่ะหน้าไม้อ่ะ จะทำ challenge อะไรไม่ดูดีๆก่อนนะครับ ไม่ใช่แค่ปืนพกนะครับหน้าไม้โคตรยากเลยนะ มันมีแฝดอยู่ฝั่งนู้นป่ะพี่ดิว
ใช่แฝดคนละฝา
หน้าเหมือนกันเป๊ะเลยอะ
<laughs> แล้วทำหน้าเหมือนกันด้วยนะ และคือมันอยู่ประเด็นคือแม่งอยู่ข้างหน้าเหมือนกัน
<laughs> เออวายเอ้า
เอาเริ่มป่ะเหรอ
เราเกิดกลางคันพี่ดิว
เอาเวรแล้ว ยังไม่ทันทำอะไรเลย
อยู่ๆเกิดมาได้ก็ตายเลย
ใช่
เฮ้ย โอ้ยทุกคนเก่งเกินไปแผ่มันเก่งมากแผ่มาเป็นแบบคู่อะคู่หูไดนามิก
คู่หูดูโอไดนามิก
เฮ้ยมันดักผ่านเลยทุกคน
เอื้อป้อมปืน ไม่ใช่ไอ้แฝดแม่งยิงกู มันไม่มันมาเอาคิวใช่ไหมเนี่ย
มันไม่เอาธงไปเก็บอะ แต่เอาธงกลับฐานแล้ว เออ เฮ้ยอย่ารังแกคนเพิ่งเข้าได้ปะ
เพิ่งเข้ายังไม่ทันทำอะไรเลย
เออ
แล้วเป็นหน้าหมายด้วย ตาย <laughs> หน้าไม้แม่งมี5 นัดเองวะ
ขออนุญาตจริงจังแบบ
นี่ขออนุญาตจริงจังวะ
จริงจังแต่ไม่จริงโจ้นะ
โต้เพื่อนตกใจหมดเลยเวน
ขออนุญาตจริงจังเอ้ยอย่ายิงได้ปะ
มันไม่ยิงมึงแล้วมันจะยิงใครอ่ะ
มีคนอื่นนี่ไม่ใช่เตยไง คนกำลังจะเอาธงไป
ไม่เป็นไรเดี๋ยวกูสานต่อเอง เชียบ มันมาหยิบไปแล้ว เอื้อหลังหัก
เฮ้ย ยิงอย่างนี้หาเรื่องหรือเปล่า เฮ้ยทำไมตานี้มันเจ้มจนจัง
ก็ดีแล้วไง
ดีแหละเราจะแพ้เอา
เราเข้ามากลางคันช่วยไม่ได้หรอก อุ้ย ระเบิดตุ้มตาม
โอ้ยทุกคนนึกว่าอยู่ในสนามรบ อันนี้ไม่ใช่สนามรบตรงไหน
<laughs> แล้วภาพอย่างนี้ไม่ใช่สนามรบเหรอ
<laughs>
ใครยิงวะ
เฮ้ยมันมีไอ้แฝดมันเฝ้าฐานอยู่อ้ายปังปังตาย ไม่แต่นี้ก็ตกตาย
เชี่ยไม่โดนเอื้อ
ไม่เราต้องไม่ยิงเราต้องไปเลยแล้วก็กลับไปเลยกลับแล้วฐานฐานทับฐาน
ยิงโคตรยากเลยอะหน้าหมาเอ้ยหน้าไม้
ใครก็ได้มาเก็บธงต่อที อุ้ยใครพี่ดิวตาย
<laughs> ยังไม่ทันทำอะไรเลยอะ
ไอ้แฝดนี่ ใครเป็นใครจำไม่ได้แล้วแฝดเนี่ย
หน้าไม้เล่นยากสัตว์
ยากดิใครบอกง่ายเหรออุ้ย
<laughs>
ปล่อยหมาเลย
ตุ้ม
วิดวิววิดวิว
สวย
สวยอะไรล่ะ ไอ้แฝดมันมาแบบเป็นแพ็คคู่อะ
ใช่
เหม็นที่หน้าว่ะ
เฮ้ยมันจะไปเอาธง
ใคร
มันมาทางนี้ หมาไปกัดแล้ว <laughs> หมาใครวะ
หมาเต้แหละ
ไม่อ่ะ
เอาไม่ใช่
มันเป็นหมูอ่ะ
ฮะ
<laughs> มันเป็นหมูอ่ะ
โอ้ยใครเอาธงเนี่ย
ใครเอาธงไปวะ
มันเดินมายังไม่ถึง1 เมตรเลยมันตายแล้ว
นี่ยังไม่มีใครได้ธงเลยเหรอ
ใช่ไง
มันเล่นอะไรกันวะเนี่ย
โอ้ยป้อมปืนป้อมปืน
งงว่ะ <laughs> เล่นยังไง
อ้าวเสมอเลย
ไม่มีใครเอาธงได้เลยเหรอมันเล่นอะไรกันอยู่เนี่ย และฉันก็เล่นหน้าไม้ด้วยไง
เล่นไม่เป็นด้วยไง
ใช่ ทำไมกูได้ยินเสียงอะไร
<laughs> ก็มันมีคนใส่ชุดเหมือนเลย
เบื่อกูโดนแฟดฆ่า กูฆ่าใครไม่ได้เลยไม่ได้ตาเนี่ย
เฮ้ย
ตานี้จะมาเอาอะไรกับผมเลย
ตอนนี้แพ้ยับ
เอื้อ แล้วมันมีคนใช้ชุดเหมือนมึงเลยวะ
<laughs> อืมไม่เห็นเนี่ย เฮ้ย
อือแม่งมีคนใช้ทนาย
โอ้ my god เราคนเล่นกากาแบบเราอะ จะเอาอะไรไปสู้เขา
ใช่ไหม อุ้ย
อุ้ยคน ตกใจหมด
ก็คนนะดิ เฮียกูเหมือนโดนสไลด์ไล่หัว
โอ้โห ตานี้แพ้ยับละ ถ้าเสมอสองตาจะเป็นยังไง เราจะเล่นจนกว่าเราจะชนะเหรอ
โอ้โห
เอาตายได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเก็บธงมันเก็บธง เพื่อนมันเก็บธงไปแล้ว
ไอ้แฟดแม่งเอาธง
ไอ้แฟนมันเอาธงไป
เอื้อ
ไอ้แฟนมันเอาธงไป โอ้ยโดนหมากัดตูด
ธงเราอยู่ไหนมันไปแล้ว
อะไรแล้วไอ้แฟนอ่ะ
ไม่นะมันเอาธงไปแล้ว เฮียเอ้ยโอ้หมา โอ้ยป้อมปืน
ไข่มันระเบิดอยู่นั่นเลย
นั่นไงไอ้เครื่องบินได้ไง
มันจะชนะแล้
เชี่ยธงสองแล้วเหรอ
ว
เชี่ยมันมีคนใส่จังกะนอต
โอ้ยฟังมันเหรอ
เออ กูฆ่าใครมาได้เลย
เริ่มโมโหแล้วนะ โอ้โหเลือดอย่างเยอะเลยโอ้ ไม่แพ้ยังไงก่อน จะชนะยังไงก่อน
เอื้อ
โอ้โห โดนเกิดมาโดนยิงเลยโอ้ย จะเอาอะไรไปชนะ
แพ้ เออ
ผมไม่ตลกกับสิ่งที่คุณทำ เนี่ย มันใส่ชุดตามตัวมันยังชนะอีก
เล่นหน้าไม้โคตรยากเลย
ไม่ตลกกับนะนี้
เอาหน้าต่อไปก็ไม่ใช่หน้าไม้แล้ว
<laughs> ไอ้แฟนมันติดอันดับคู่เลยว่ะ
<laughs> ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วปะ ไปพอกันทีเจ้าหน้าไม้
พี่ดิวฆ่าไปคนเดียว
<laughs> กูฆ่าใครไปวะ โอ้ปืนนี่ ไป พอกันทีเจ้าหน้าไม้
เราจะไม่กลับมาเล่นอีกเลย
โคตรร้อนเลย
ดูจากหน้าคนฝั่งตรงข้ามดูถ้าจะไม่เก่งเท่าไหร่
โอ้ด่านเชี่ยนี่แล้ว
เป็นไง
ไม่แน่หรอก <laughs> ใครยิงวะ มึงรีบเหรอ
ปืนมันลั่นปืนมันลั่น อุ้ยคน เป็นไงจะได้สังหารคิวแรกเว้ย
เอื้อ
นี่เล่นปืนอะไร
ปืนสั้นไง
อ๋อ
แต่มันยิงรัวได้ครับแล้วเสร็จกูละมึง
ฮ่าฮ่าฮ่าอ้าวยังไม่ถึงทาง
ตาย <laughs>
อย่ามาเก่ากับพี่นะน้อง ไปไหนกันหมดวะ
กูได้ธงละเอ้ย มึกหมด
พี่ดิวมันผ่านพี่ดิวไปละ
ก็ไม่เห็นนะ
ใครได้ธงแล้วอะ
ไม่รู้
ไม่ใช่พี่ดิวเหรอ
ไม่รู้
พี่ดิวเอาธงไปเก็บ
อ๋อ
แล้วก็ยืนยิงอยู่ไม่รู้ไม่รู้นะโอ้ตัวเองเก็บมานั่นโอ้โห แล้วก็ยืนรอ
เฮ้ยมีคนเอาธงกูไป
เอ้า
อ้าวพวกตายแล้ว
โอเคอุ้ย
เย้ในที่สุดพัดลมกูก็มา
โอ้ยหายร้อนแล้วทีหัวจะได้ไม่ร้อนด้วยหรือเปล่า
ไม่น่าใช่ อ้าวไม่ตายกูนึกว่ามันตาย
ออกคน เอ๊ะก็ว่ายิงอะไรกัน
มันยังจะตายยัง
โอ้ headshot เลย
เชชิแมคคาโรมี
ฮ่าฮ่าฮ่าตัวเองร้ายใครไปก็ไม่รู้
ปิ้ว ไม่ให้กูยังไม่ได้ยิงเลย
น่าจะเพื่อนข้างหน้าพี่
ยิงไม่โดนอ่ะ
อุ้ย headshot อีกแล้วอะ เฮ้ยมีคนเอาธงเราไป
มึงก็ไปเอามันคืนสิ
เออเอาคืนดิเพื่อนเออ เลิศเลิศเลิศ อุ้ยเพื่อนแบกธงมา
หมึกหมดเร็วไปหน่อย มันยิงรัวแล้วแต่หมึกหมดเร็วไปหน่อย
ก็ปืนพกจะเอาอะไรกับมันมากวะ เฮ้ยใครยิงวะ
นั่นเลยดิใครยิงวะ
ทำตัวเด่นเหรอ คิดว่าเด่นมากเลย
ก็เด่นอยู่นะ
<laughs> พี่ดิวถือธงอยู่อะ
อ้าวถืออยู่แล้วโทษโทษ
แต่ก็ว่าธงมันอยู่ที่ไข่วะ โอ้โหธงก็ห้อยหลังอยู่นั่น
<laughs>
เฮ้ยใครยิงวะ
ไม่รู้เหรอ เฮ้ยมีคนเอาธงไปสวย
เย่ เห็นไหมว่าเราเล่นจริงๆจังๆอ่ะเราก็เล่นได้เป็นไงเรา
ไม่ไม่ไม่เพราะกูเปลี่ยนปืน <laughs> เดี๋ยววางระเบิดกันธงไว้ก่อน
<laughs> ระแวงระแวงเลย ใครมันยิงอะไรกันนะไม่เห็นมีใครยิงเลย
เนี่ยตายแล้วนะ
เฮ้ยคน
มันมากันเป็นฝูงเลย
เย้
ทำไมกูยิงไม่ทำไม missile กูไม่โดนใครเลย ไม่เป็นไร
ใครมันใช้อะไรอยู่บนฟ้าว่าจะใช้บ้าง
เครื่องบินไง <laughs>
อยากใช้บ้าง
ไม่ต้องใช้
เฮ้ย
ไหนว่าคน อ้าวหมึกหมด <laughs> ฮ่าตายซะ
อุ้ย เฮ้ยใครยิงอ่ะ
นั่นน่ะดิ ปิ้ว
อุ้ย โดนยิงแหละ โดนยิงแหละตัวเธอ
ไม่น่าถามนะ
ผมใช้ไม่ได้มันอยู่บนฟ้าอยู่นั่นหรอวะ
ก็หอไง
ทำไมมันไม่ลงสักทีอ่ะ
มันลงไปแล้วกูเพิ่งกดไป
โอ้โห รอตั้งนานยังไม่ได้ใช้เลย
<laughs> ไม่ต้องใช้
อยากเล่นบ้างอะบนฟ้าน่ะ
ก็ไม่ต้องใช้ไง
เพื่อนแบกธงสูงกูไปบนตึกแล้ว
<laughs> จะจบแล้วไม่ต้องใช้แล้ว อยู่เอวีออนไลน์
โอ้จบแล้วยังไม่ได้ใช้เลย
<laughs>
ใครเนี่ยไม่รู้จักเลยอ่ะ
โอ้โห พอเปลี่ยนปืนปุ๊บ นะ พอเปลี่ยนปืนปุ๊บราศีมันจับไง
มันอยู่ที่ฝีมือมันไม่เกี่ยวกับปืนเลย มันอยู่ที่ฝีมือ
งั้นมึงลองไปเล่นหน้าไม้ดูมั้ง
อะไรเหรอเมื่อกี้ใครพูดอะไรหรือเปล่านะไม่ได้ยินเลย แน่อย่างน้อยก็ได้ที่สองแล้ววะ ถ้าได้ไปเล่นอยู่บนฟ้านะเปยอาจจะได้ที่หนึ่งเว้ย
จะไม่ได้ไง
เสียใจวะ เอาไปปืนอะไร
ต่อไปปืนอะไร ได้เวลาแล้วที่ต้อง ตัด
อ๋อ
ไว้เพียงเท่านี้ แล้วเจอกันใหม่ EP 3
ค่ะบ๊ายบายนะทุกคนจุ๊บจุ๊บ